สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนหย่อมน้อยๆ อยู่ในคอนโดจ้ะ คอนโดปลูกผักในกระถาง อันนี้ผักที่ปลูกไว้จ้ะ ใบผักอีตู่จ้า ใบผักอีตู่จ้า ใบผักอีตู่ เดี๋ยวก็จะเด็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเด็ด ใบผักอีตู่จ้า แล้วก็มีต้นพริกนำจ้า นะ ต้นพริก พริกกำลังดอกเลยจ้ะ กำลังดอก กำลังออกนิดหน่อย ต้นพริกจ้ะ ต้นพริก ต้นนี้ก็กำลังดอกจ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ กำลังสิดอกจ้ะ เห็นบ่จ้ะ กำลังดอกจ้า แล้วก็มีว่านหางจระเข้ แล้วก็มีต้นตะไคร้อันหนึ่ง ต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้จ้า ต้นตะไคร้ ข้างล่างก็เป็น อันนั้นข้างล่างจ้า อยู่ข้างเทิงแฟลต ข้างล่าง จ้า อยู่ข้างล่างจ้า ต้นนี้ก็กำลังเป็น คือสิย้อนแสงแล้วจ้ะ <laughs> จ้า ต้นผักอีตู่เฮา ต้นผักอีตู่จ้า ปลูกในกระถาง ต้นว่านจระเข้ ลืมเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้นำแน่เด้อจ้าเด้อ ฝากช่องน้อยๆ นำแน่เด้อจ้า จ้า นี่ผักอีตู่จ้า ผักอีตู่ อยู่คอนโดเฮาก็ปลูกกินได้จ้า จ้า งามบ่จ้า งามบ่ เด็ดไว้หลายรอบแล้วจ้า ใส่ช่องฟรีซไว้จ้า จะใส่ช่องฟรีซไว้ หลายอันละ หลายกล่อง หลายห่อละจ้า ต้นพริกสิได้กินบ่บุนี่ ความหนาวมันมาแล้วมันก็สิตายก่อนละจ้า ต้นพริกเฮา <laughs> สวยๆ จ้า สวยๆ ต้นพริก ต้นพริกกำลังดอก รอผลจ้ะ รอผลมัน เนี่ยดอกละ เนี่ยดอกแล้ว พริกขี้หนู พริกขี้หนู เดี๋ยวมื้อใดมันออกผลออกมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องน้อยๆ นำแหน่เด้อจ้า ช่องน้อยๆ ของเฮา ฝากไว้แหน่เด้อจ้า สวยบ่จ้า สวยบ่ หอมหอมเด้อจ้ะ นั่งอยู่เนี่ย สุดยอดเลย หอมมาก หอมอีหลี หอมอีหลี หอมอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเฮามาเด็ดกันเด้อจ้าเด้อ